โอเคครับผมวันนี้มาสอนเพิ่ม FPS นะผมก็อันนี้ก็frame rate ผมวิ่งประมาณ 500 กว่าๆนะครับ ก็ setting ในเกมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นทุกอย่าง very high นะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่บอกว่าคอมสเปคต่ำๆนะผมหรือว่าไม่ได้แรงมากก็ปรับตรงนี้เป็น normal นะครับแล้วตรงนี้ปิดเป็น off นะ นี่ครับประมาณนี้นะ แล้วก็ setting คีย์บอร์ดเมาส์ผมก็ปรับประมาณนี้ครับ เมาส์จะได้นิ่งขึ้นแล้วก็ลดการสั่นนะ ส่วน Advanced Graphic ก็ปรับตามเฮิร์ตจอเลยครับ ประมาณนี้นะครับ frame rate ก็ 500 กว่าๆก็เดี๋ยวไปดู setting นอกเกมนะผมว่าปรับอะไรบ้างนะ setting วิดีโอของผมนะผมที่ผมปรับนะก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะครับ ก็ตรงนี้ก็เลือกเป็นการ์ดจอนะครับ ใครที่ CPU แรงกว่าการ์ดจอก็เลือกเป็น CPU นะครับ ส่วน Manager 3D setting นะ อันนี้ผมก็ปรับไม่มากนะครับ ตรงนี้เป็นการ์ดจอเรา ส่วนอันนี้ก็เป็นอันที่ 2 นะ ตัวนี้ก็เป็น High Head นะผม แล้วก็ Texture เป็น High Performance นะครับ ข้างล่าง VSync เป็น Off นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ให้คลิกอันนี้มานะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ Super แล้วก็เลือกเลขสีนะครับ แล้วก็กด Save Apply ได้เลย ก็ประมาณนี้นะผม Setting Video แล้วก็สิ่งจำเป็นนะผมก็จะเป็นแก้ไม้ล็อกมั่วนะผมที่เขาใช้นะผมส่วนตัวผมก็ใช้นะ ก็ให้เราพิมพ์ตรง Windows ว่า FiveM นะผม แล้วก็คลิกขวา Open File Location นะครับ ไปที่หอยทากแล้วก็ Citizen MX นะ กดคลิกขวา Edit ตรงนี้ก็มันจะไม่มีอย่างนี้นะครับ
โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านสีนวล X SPOOFER นะครับผม คุณเบื่อหรือไม่นะครับ กับการที่ต้องซื้อ CMD ราคาโคตรแพงนะครับ ราคาแบบแม่งแพงชิบหายนะครับ คือแบบขายแบบ400 500นะครับ ปัญหานั้นจะหมดไปนะครับ เมื่อมาร้านสีนวล X SPOOFER นะครับ
โอเคผมก็ประมาณนี้นะผมไม่ได้มีอะไรเยอะนะผม Windows ที่ผมใช้ก็จะเป็น Kernel OS นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าอยากลง Windows พวกเกมอะไรอย่างงี้นะครับ Windows Go Windows Kernel อะไรอย่างงี้ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะลงนะ แล้วก็ใครที่หา boost FPS หรืออะไรอย่างงี้นะครับตามร้านต่างๆนะ ผมแนะนำว่าอย่าไป boost เลยนะครับ ผมเคยทำหรืออะไรเงี้ย มันก็เพิ่มไม่ได้เยอะนะครับ หรือบางทีก็ไม่เพิ่มเลยนะครับ อันนี้ก็ตรงๆเลยนะ แนะนำว่าอัพคอมเราดีกว่านะครับ มันก็แรงตามคอมเราครับประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับ